ครับพี่น้องเอ้ยครับผมบรรยากาศยามเย็นครับพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับผมมื้อนี้ ครับก็ นี่ครับบรรยากาศงามๆสวยๆครับท้องทุ่งนา พี่น้องครับ พี่น้องพ่อปลายครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องพ่อปลายทุกผู้ทุกคนครับผม ตอนนี้ผมกำลังซุ่มอยู่ครับผม ครับวันนี้นะครับคนหลังเขา Channel นะครับจะนำพาทุกท่านนะครับไปกินครับเนื้อย่างเสือร้องไห้ครับตอนนี้ผมเป็นเสืออยู่นะครับผม เราจะ ล่าวัวครับผมตอนนี้ผมกำลังซุ่มมันอยู่นะครับผม มาแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปกินเสือเนื้อย่างร้องไห้ครับผมไปเลยครับ เสือร้องไห้
เดี๋ยวร้องไห้
วันนี้เราจะเป็นเสือร้องไห้นะครับพี่น้องครับผมไปเดี๋ยวเราไปทำเมนูครับเสือร้องไห้กันเลยครับ นะครับผม
เอาเตานี่หรือเอาเตานั่น
ไปเช็คเอามาครับผม ครับพี่น้องครับผมตอนนี้ผมกำลังคุยกับคนดังนะครับผม นี่ครับลุงนะครับผมลุงเอ็นครับคนดังครับ คนดังไฟครับ <laughs> วันนี้นะครับเมนูของเรานะครับลุง
คนดังไป
เราจะเป็นเสือครับผมเสือร้องไห้ครับ โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราให้ดุงให้ลุงนะครับดังไปก่อน เราไปเตรียมเนื้อกันดีกว่าครับหมักเนื้อย่างครับผมไป
บ้านอันเฮ็ดประตูนี่ล่ะมาบอกพ่อว่าเหยียบประตู เหยียบประตูนั่นก็เลยมาที่เจ้าแล้วไม่เห็นเขา
ครับผมพี่น้อง วัวครับผมนี่ครับ เนื้อย่าง เนื้อร้องไห้ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม ผมไปล่ามาเรียบร้อยแล้วครับผมปั่นพุดมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ไปล่ามาเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหรอกว่าเป็นอย่างเสือร้องไห้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาหมักกันเลยครับตอนนี้ก็อยู่ท้องทุ่งนานะครับพี่น้องหลังจากสีสีข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับหม้อก็อยู่ที่นาเนี่ยครับผมบ่มีอย่างครับ
ธรรมชาติคักแน่นะ
ใส่อันนี้ครับผมเนี่ยเป็นเนื้อที่เขาเรียกว่าแซ่บที่สุดนะครับเสือบอกว่า มันมันได้กินแล้วมันรู้สึกว่ามันอร่อยแต่ว่า
ร้องไห้เนี่ย
มันร้องไห้ครับเพราะท้องมันอิ่มไหม มันกินมาหมดนะ
เพราะแม่
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยครับอ่ะมา โอเคครับเครื่องหมักนะครับของเรานะครับก็ นี่ครับน้ำมันหอยครับผม ดูนะครับผม
สียาวๆบ่มีติ
ซอสนะครับซอสปรุงรสนะครับ
สังกะสีบางยาวๆบ่มีติทั้งนั้น
ผงชูรสครับผมอ่า ใส่หมดนี่แหละครับผมแซ่บ ครับ น้ำตาลใส่จากหน่อยนึงนะครับผมไม่ต้องใส่หลายนะครับเดี๋ยวเวลาย่างมันจะไหม้ก่อนนะครับผม ผงปรุงรสจากหน่อยนะครับ พริกไทยครับผม เพิ่มความหอมนะครับเนาะสักหน่อยนึง น้ำปลานิดเดียว ครับเพิ่มความหอมความนัวนะครับผม ใส่ถุงมือเนี่ยครับผมนี่มีถุงมือครับโอ้ย มาท้องทุ่งนาครับก็ได้เตรียมมาแล้วครับนี่นะครับง่ายๆครับพี่น้อง ก็นวดนวดให้มันเข้าเนื้อนะครับผมนวดไปเรื่อยๆครับเอาให้น้ำที่ว่าเราใส่ลงไปเครื่องปรุงโอ้ย <laughs> ซอสครับผมหมักไว้ข้ามคืนนะครับผม มือนะครับค่อยมาย่างกันเนอะใต้เนอะ <laughs> พี่น้องครับผมโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับหมักเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ
ปล่อยเขาออกเขาก่อน มีทานอยู่
วันนี้เรา
ถุนออกเลย
มีทั้งเนื้อนะครับ นะครับเสือร้องไห้นะครับ แล้วก็ผมก็ล่าไส้มันมาด้วยนะครับผมนี่ครับไส้ครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมตอนนี้ไฟก็เรียบร้อยแล้วครับไฟก็พร้อมแล้วนะครับ เนื้อก็พร้อมแล้วครับเหลือแต่คนย่างครับนะพร้อมแล้วครับผม โอเคครับใส่ลงไปโลดนะครับโอ้ยไฟ
ใส่เลย คนไฟ
ปัด
เกี่ยวเขา
นี่ นี่ครับเสือร้องไห้ครับผมพี่น้อง เนื้อมันจะติดมันนะครับผม ความแซ่บของมันครับ ครับปีนี้ปีนี้สรุปว่าที่เรามีคลิปมาสีข้าวกับป้ากับลุงนะครับนานาป้ากับลุงเนี่ย ปีนี้ได้เข้าไหร่ป่ะครับป้า
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาทครับผมได้กิโลจากบาทครับข้าว
เขายังไม่ถึงได้เก้าบาทแล้วที่บ่หักที่เขาหักมันสิบบาทบ่แล้วแต่มันหักเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ขายไป โอ้
ถ้าบ่หักอีอย่างนั้นเก้าบาทอยู่
เสีย สรุปว่า
ยังบ่ทันไปขาย
ยังไม่ได้ได้ขายใช่
อืม
บาทสองร้อยสองร้อยแปดสิบกระสอบนะครับพี่น้องข้าวข้าวเหนียวบ่
แม่ ข้าวเหนียวไม่ได้ข้าวเหนียวหรอกสิ
ข้าวเหนียวนะครับผมมีแต่ข้าวเหนียวครับข้าวเจ้าได้กี่กระสอบนะ
แต่เจ้าได้เก้าศอก
ข้าวกระสอบนะครับผม ปีนี้ได้ข้าวหลายหลายครับผมมึงไหมครับผม อันนี้ยังไม่ได้ขายข้าวที่ว่าครับเบิ้งเบิ้งสร้อยคอกับข้อแขนนะครับผม
หัวรอดจ้ะ
เป็นเป็นเสียแล้วเห็นว่าเป็นเจแล้วเป็นคุณนายแล้วเห็นว่า
ข้าวยังไม่ปล่อยนะเสื้อปล่อยข้าวให้เลยอืม
ทำนา เออข้าวข้าวยังไม่ปล่อยนะถ้าปล่อยจะเส้นใหญ่กว่านี้นะ
จะเออ ไม่อยากอายเด้หามึง
อ่า
ลูกซื้อเด้อลูกซื้อให้
ครับผม อ๋อครับผมว่าจะฟ้าบอกเพิ่นเนี่ยเนาะเว้ยเขาจะได้ไปเฮ็ดทุ่งเฮ็ดเฮ็ดได้เฮ็ดนาเนาะแมน
อืม เขาสิว่าไม่เห็นนาติ แม่เห็นนาแม่กูก็มีแต่ขาดทุนแต่เขาสิว่าเด้
<laughs> เราก็ต้องโม้ไปก่อนตัวเนาะอืมเป็นคุณนายเนาะไม่ต้องทำอะไรหรอก
อืม
อืมฟรีข้าว
ขายข้าวอย่างเดียว
ขายข้าวอย่างเดียว อ่าเดี๋ยว
กินข้าวอย่างเดียว
เดี๋ยวดูอาการหมูก่อนเออดูอาการเนื้อก่อนนะครับผม โอ้ยเสือร้องไห้ครับผม
เดี๋ยวใจเย็น ถ้าเขาเอาลงจะพักนึงก็ได้เอา
จับจับลงบ่
ลงบ่ ลงบ่มันเป็นไข่อะ
มันสูงโพนวะเนี่ยเนาะ มันมันสูงสองสั้นนู่นน่ะเอาให้เหลือสั้นเดียวครับเนาะมันห้อนมาเนี่ย
เออ ห่อนอยู่เด้
ห้อนห้อนเออ
มันแห้งโพด
เออตอนนี้ไฟเรา
อันนี้มัน มันค่อยลงนะเห็นบ่
เราลดลดชั้นมาครับเนื้อจากปกติอยู่ชั้นสามนะครับตอนนี้เราลงมาเหลือชั้นสองแล้วนะครับผม ก็
มันเป็นมันเริ่มมันย้อยแล้วบ่เนี่ยมันมันย้อยแล้ว
ครับต่อไปเราจะให้เหลือชั้นเดียวนะครับผมชั้นหนึ่ง โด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 
พอดี
งามงา
เออโอเค นั่นแหละมันงาม
ม งามแต่ปุ้ย ตามนี้เลยนี่อุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย
ครับอุ้ยอันนี้ครับไส้งามครับ ป๊าดนี่
งามไส้
โอ้ยงามไส้
งาม งามใช่
แปลว่าอะไรงามไส้
ก็คนงามไหมครับ อ่ะลุงลองดีครับผมลุงลองนะครับชิมเลยลุงนะลุงนะ
ร้องแล้ว โอเคแล้ววันนี้อืม
โอเคโอเคอ่ะ
เอางาม
ยังไงครับผม น้ำจิ้มเป็นไงครับผม
อันนั้นมันสิใหม่เลยว่าท่านได้ใหม่ดอกยุคกลางมันจะได้
อืมอ่ะหนึ่งสอง อืม มาลุง อืมอืม
จะมีอัน
นะ โอ้ยใส่น้ำจิ้มดีครับ
ครับ โอ้งามอยู่ได้ล่ะ
โอ้ โอเคครับพี่น้องครับผมนี่ครับ
งามเลย
งามแล้วครับผมอ่าเดี๋ยว เสือร้องไห้ครับเนื้อเสือร้องร้องไห้นะครับผมเดี๋ยวหั่นกันครับผม เบิ่งก่อนเด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งลายก่อน โอ้ยวะ
โอ้
สุกแล้วครับผมสุกแล้วหั่นกันนะครับเนาะ อืม อืม อุ้ยเกือบตกไหมมัน โอ้ยวะ มึงเอาครับโอ้ยวะ หั่นบางๆครับผมนี่ โอ้ยงามแท้ครับผม อือหือ
แต่มันได้ที่เนาะมันได้สิมัน
อือหือ อืมนี่ครับพี่น้องครับผม นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันเลยครับ
อ่ะจนจน
อ่าครับผมวันนี้เรามาฉลองกันนะครับผมสีข้าวเย้ครับ
เอ๊
นี่ครับผมพี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผม นี่ครับสวยๆงามๆนะครับผมอันนี้หั่นเรียบร้อยแล้วมามาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับผมนี่ครับหั่นแล้ว ครับเอาลุงกับป้านะครับจัดเลยครับนี่ อ่านี่ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วครับขมๆอำลำครับผมอ่าดูนะครับผมพี่น้อง อือหือเนาะ สุดยอดครับสุดยอด อือหือ อืมผัก ครับ บรรยากาศกำลังดีครับ ลมพัดมาเย็นๆดูเถียงนา
แม่นมันแปลพอก
วันนี้เรากินข้าวร้อนหรือข้าวเย็นครับเนี่ย
ไข่เย็น
อันนี้ข้าวฮ้อนนี่เลยครับป้า
เอาไข่เย็นได้ว่าเขาห้อนอยู่
ครับกินข้าวเย็นนะครับแต่ข้าวฮ้อนนะครับผมยังไง ครับ มาครับมาครับนี่ครับ นี่ อือ นะครับ วันนี้ป้าใส่เขี้ยวมาทุกวันนะครับผม
เยียบนั่นแหละวะติ
ถ้าวันนี้ป้าไม่มีแข้วนะครับรับรองเลย เสือร้องไห้แน่นอนดูวันนี้หน้าเสือไหมครับ
แม่
นี่ครับผมอุ้ยนี่ อืม สุดยอดมากครับ อืม ก็วันนี้มีผักเยอะเลยนะครับผมทั้งผักกวางตุ้ง นะครับผักฮ่องเต้นะครับโอ้หลายอย่างถั่ว ครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ อือกำลังแซ่บ นะครับผมมาอีกคำนึงแล้วเด้อ นี่ครับทั้งเนื้อทั้งมันครับอยู่ด้วยกัน อืม
พริกเป็นตาเผ็ดบ่เผ็ดเนาะ
บอกเลยครับ
อืม
หนังมันเปลี่ยนมาเปลี่ยน
แดงเป็นตาเผ็ดเห็ดเส้นถุงนึงแต่ว่า
ไส้ไส้ครับไส้ไส้นะ ดูไส้ครับไส้ ไส้ย่างครับผมพี่น้อง หมักเครื่องนี้ดีครับผม เด้อ
ใช่ไหมเนอะ
อืม
มามามา
แซ่บๆนัวๆครับผม โอเคครับพี่น้องผมก็วันนี้นะครับคนหลังเขา Channel นะครับก็ มาทำเมนูให้พี่น้องอ่าพี่น้องพวกไปทุกคนทุกคนได้ได้กินกันนะครับ น้ำลายไหลอยู่ที่บ้านนะครับผมก็คือย่างเสือร้องไห้นะครับผมคนหลังเขา Channel ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมติดตามช่องคนหลังเขา Channel ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมนะครับแล้วก็ลุงกับป้านะครับก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไปกินกันต่อเลย